ไปหาหมอดูตอนไหนถึงจะแม่นเกาถูกที่คัน
อ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณนิกครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วาร์ปทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อ ไปหาหมอดูตอนไหนถึงจะแม่นเกาถูกที่คัน
อ่าก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เราสองคนด้วยครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP นะครับใครไลค์ขอให้รวยใครแชร์ขอให้ดังใครติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทิน
อ่าอ่าเป็นไงครับ
หัวข้อคือ ไปหาหมอดูตอนไหนถึงจะแม่นยำถึงจะแก้ปัญหาถูกจุด
อืมน่า ช่วงไหนดี อ่า
เกาถูกที่คัน
เพราะบางทีมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจังหวะของเจ้ากรรมนายเวรที่ปิดบังอยู่
จังหวะของเวลา อ่าของวิบากกรรมอ่ะบุญยังไม่เปิดกรรมยังปิดอยู่บางทีคุณไปหาเนี่ย
อืม อ่า อ่า
คุณจะไปหาเนี่ยมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะหลุดพ้นไม่ใช่เวลาที่คุณจะเฮงอ่ะ
อ่ะ อ่า อืม
มันก็ยังมีเหตุให้
คือจะไม่จะเหตุให้ที่ว่าหมอดูอาจจะแบบ
หมอดูอาจจะยังไม่ว่าง
ไม่อ่า
หมอดูอาจจะปวดท้องกันเนี่ย
จังหวะแบบ
อ่าหรือหมอดูอาจจะไม่มีสมาธิหรือเขาดูให้คนอื่นแม่นหมดเลยแต่ดูให้คุณดันไม่แม่นเพราะคุณดันไปในช่วงที่ดวงคุณปิด
อ่า อ่า ไม่ใช่ว่าหมอดูเขาดูไม่แม่นนะ
อ่า ไม่ใช่ว่าหมอดูไม่เก่งแต่ดวงคุณน่ะยังไม่เปิดพอ
อ่า อ่า
ดังนั้นไหนๆก็จะต้องไปหาหมอดูแล้ว
อืม
อ่าหาหมอดูแต่ละครั้งคุณต้องต้องเสียต้อง ต้องเสียเงินไปนะหาหมอดูก็ต้องเสียค่าครูเสียเงินเสียเวลาเดินทางไปเสียอะไรไหนๆจะต้องดูแล้วก็ดูให้มันแม่นไปเลย
อ่า อ่า อ่าอืม อืม อ่า เออ
เพราะถ้าดูไม่แม่นคุณก็จะเครียดไม่ได้คำตอบที่ต้องการก็ต้องไปหาอีกคนแล้วก็ไปหาอีกคนแล้วก็เหมือนกับหลายหมอก็แบบ
อืม คือไปจน
สับสนอ่า
ไปจนเยอะจนขาดความมั่นใจอ่ะ
มันสับสนแล้วก็กลายเป็นว่าพอไม่ดีไปคุณก็กลายเป็นปามาสศาสตร์นี้ไปอู้ศาสตร์นี้มันไร้สาระไม่เห็นตรงเลยอ้าวมันก็เป็นกรรมคุณอีกว่าคุณไปปามาสในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอีก
อืม อืม อ่า อ่าไม่เออซึ่งจริง ใช่
มันก็กลายเป็นว่าทำยังทำยังไงให้ดูแล้วแม่นเนี่ยมันก็จะดีสำหรับตัวคุณด้วยและดีสำหรับตัวหมอดูเองด้วยเขาจะได้ไม่โดนเข้าใจผิดว่าโอ้ศาสตร์นี้มัน
อ่า อ่า อ่า
ไม่ถูกต้องนะอะไรอย่างนี้อ่า
คือช่วงจังหวะมันก็จะบอกบอกลำบากเหมือนกันเพราะว่าอยู่ที่เวรกรรม
ช่วง มัน อ่าการดูดวงส่วนตัวเนี่ยมันจะรู้ว่าดูตอนไหนแม่นแต่สมมติอ่ะคุณจะไปหาหมอดูก็คือมันมีหมอดูก็จะมีหลายแบบ
อืม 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 อืม
หมอดูด้วยวันเดือนปีเกิดหมอดูด้วยไพ่ยิปซีหมอดูด้วยคนมีญาณ
อ่า อ่า ดูด้วยกราฟชีวิตดูด้วยเลขเจ็ดตัวใดๆก็ตาม
อ่าแต่ตอนนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการดูง่ายๆว่าช่วงไหนควรไปหาหมอดูก่อน
อืม อ่า
อ่าเราอ่ะอย่างน้อยข้อที่หนึ่งคือดูจากดาวเกต
อ่า
ช่วงนี้ดาวเกตจรอยู่ราศีตุล
อ่า
ถ้าพูดถึงดวงเมืองโดยภาพรวมที่เป็นลัคนาเมษ
อืม
จะเป็นช่วงที่ดาวเกตให้โชคในดวงเมืองทั้งดวง
อืม
มันจึงเป็นช่วงที่ช่วงเนี้ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยหมอดูเริ่มมีอิทธิพลกับ
อืม อืม
กับคนมากขึ้น
อ่า
ประกอบกับดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนราหู
อ่า
เป็นเลขห้าแปดเลขแห่งการแก้ปัญหาที่แก้ยาก
อืม
ดังนั้นศาสตร์การพยากรณ์ศาสตร์การมูเตลูหรือการทำบุญปฏิบัติหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ก็จะมีความชัดเจนเคลียร์
มันจะมีแท็กติกหรือวิธีการแก้ปัญหาชีวิต
อืม มีแนวทาง
ที่ ที่ล้ำหน้ามากขึ้น
อืมเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่
อ่า
น่าจะไปดูหมอได้
อ่าโดยราศีที่แนะนำให้ไปดูหมอแล้วจะแม่นมากๆก็คือราศีอันดับที่หนึ่งเลย
อ่า อ่า อ่า
ธนู เพราะตอนนี้ดาวเกตเป็นลาภะ
นะ
ดาวเกตก็คือหมอดูนั่นเอง
อ่า
ดังนั้นเป็นลาภะจึงไม่ให้ไม่ให้โทษแน่นอนให้แต่โชค
อืม
ดังนั้นช่วงนี้ทั้งหมอดูทั้งเทพทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็จะให้โชค
ก็จะช่วยคุณธนูเต็มที่ไม่ว่าคุณธนูจะมีปัญหาอะไร
อืม
เขาก็จะให้คำตอบที่แบบแก้แบบแก้แก้ได้อย่างหมดจดเลย
อ่า อ่า อ่าแล้วถ้าเป็นราศีอื่นๆนี่ก็อาจจะต้อง
ราศีอื่นๆ แต่ว่าราศีที่ช่วงนี้ให้พักการดูหมอไว้ก่อน
อ่า
ถ้าอยากดูหมอดู YouTube อยู่บ้านไปก่อน หรือนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมทำบุญเสริมดวงด้วยตัวเองไปก่อน
อ่า อ่า
ก็คือการทำบุญปฏิบัติธรรมสวดมนต์มันดีกับ
อันนี้มันก็ช่วยอยู่แล้ว
มันไม่ใช่มันมันดีกับทุกคนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องดูหมอ
อ่าช่วยอยู่แล้วอ่าช่วยอยู่แล้ว
ก็คือตอนนี้ราศีที่แนะนำให้อย่าเพิ่งดูหมอคือราศีพฤษภ
อ่า อ่า
เพราะดาวเกตเป็นอลิ
อ่า
อลิแปลว่าอะไรครับคุณจอม
คือดูยังไงก็อาจจะไม่เข้าทางอ่ะ <laughs> อืมอ่า
อุปสรรค อ่ะ ก็คือหมอดูเป็นอุปสรรคเป็นอลิมันก็มีติดติดขัดขัดพอไปดูเถอะเป็นไง
เออ คือ อ่า
เดี๋ยวหมอดูอาจจะปวดท้องหมอดูมึนหัวหมอดูกำลังเครียดหรือคุณก็ไม่มีสมาธิในการถามหรือไปถึงลืมคำถามอีกกูจะถามอะไรวะเอาลืมเนี่ย
อ่า คือจะไม่ คือจะไม่ใช่ว่า
มันจะมีการติดขัดอ่า
หมอดูอย่างเดียวนะอ่าคือแบบว่าคนที่จะช่วยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วย
อ่าเขาอาจจะยัง
อ่า ก็ยังยังรู้สึกไม่เต็มที่อ่า
ไม่ เขาก็อาจจะยังไม่บอกคุณหมด
อ่ามีการปิดกั้นบางอย่าง
คุณเขา อ่าปิดกั้นบางอย่าง <coughs> หรือคุณ
อืม
คุณโอ้โหเขาหรือเขาอาจจะบอกคุณเต็มที่ที่คุณต้องไปทำไปแก้เลยนะแต่คุณดันลืมจดหรือลืมอัดเทปอ่าลืมอีกนี่มันจะไม่ติดขัดดังนั้นช่วงเนี้ยพฤษภก็คือ
อืม อืมอืม อ่า ประมาณนั้น
ช่วยตัวเองไปก่อน
ทุกอย่างมันไม่เป็นใจ
อ่าช่วงนี้พฤษภปฏิบัติธรรมทำความดี
อืม อ่า
ทำความดีกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงหรือทำบุญอะไรสวดมนต์ทำความดีไปก่อน
อ่า
รอ รอหลังจากดาวเกตย้ายเข้าราศีกันวันที่สิบสามพฤษภาคมเป็นต้นไปตอนนั้นจะเรียกว่าเข้าภพปุตตะช่วงนั้นพฤษภค่อยไปดูดวง
อืม อ่า อ่า อันนี้ อันนี้
อ่า
ถ้าสมมุติเป็นพวกดาวถ้าดาวเกตเนี่ยถ้าทับตัว ถ้าทับตัวทับที่ลัคนาราศีเนี่ยควรดูไหม
ทับตัวนี่ก็จริงๆ
ก็ยังโอเคนะ
ทับตัวนี่มันก็ยังดูได้แต่ทับตัวนี่ข้อเสียคือตัวคุณน่ะมันจะของเยอะไป
อืม อืม อ่า
มันจะมีอาการมึนงงกงกงและบางทีสับสนเอง
อ่า อ่า
อาจคุณอาจจะไปหาหมอดูเยอะไปแล้วคุณกลั่นกรองไม่ได้
อ่าก็เป็นได้เป็นเป็นอะไรที่มึน
อ่ามันสับสนเอง ก็คือ ก็คือไม่ได้บอกว่าดีหรือเสียเพียงแต่บอกว่าบางทีมันเยอะไป
อ่า อ่า
อ่า
คือช่วงนั้นอาจจะไปหาหลายเจ้าหลายหมอเลย
หลายหมอไป
ใช่ไหม
ประมาณนั้นส่วน
ดูเยอะอืม
อ่าส่วนอีกราศีหนึ่งที่อย่าเพิ่งไปหาหมอดูก็คือราศีมีนเพราะตอนนี้ดาวเกตตกภพมรณะ
อืม อืม อ่า อ่า
เหมือนกับดาวเกตหายไปจากชีวิต
อ่าเพราะฉะนั้น
แถมพฤหัสก็เป็นวินาศอีก
เหมือนทำบุญอะไรก็ไม่ขึ้น นะ
ไม่ใช่เหมือนกับดาวที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลบอ่ะ
อ่าไม่ไม่ช่วยไม่สนับสนุน
อ่าแต่ดาวที่ช่วยราศีมีนอยู่ตอนนี้คือดาวอะไร ดาวการเงิน
ดาวการเงินอังคารอ่า
อังคารเป็นสหัชชะ แปลว่าช่วงนี้หาเงินด้วยการติดต่อคือช่วยตัวเองในช่วงนี้
อ่า อืมอืมอืม ก็ใน
มันเป็นช่วงแบบนั้นมากกว่าอ่า
คราวนี้แม้ดาวการเงินเป็นหาชาในราศีมีนก็ ดาวราหูในส่วนนี้เป็นวินาศ มันก็ มันก็อยู่ใน
อ่า
นี่อีกนะในเรือนการเงินอีก
อ่า ส่วนชาว
สหชาอีกนะ
ใช่ประมาณอันนี้ก็คือคร่าวๆในการดูหมอคือดูเช็คจากดาวเกต
อ่า อ่า อืม แต่ว่าจริง
แล้วก็เช็คจากภาพรวมของดวงเมืองตอนนี้ดาวพฤหัสเริ่มดีแล้วพอแยกออกจากดาวเสาร์แล้ว
ๆอ่า อ่า
พลังงานพฤหัสในเรือนราหูนี่เป็นอะไรที่มันมากเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงคลิปนี้ในครั้งหน้า
อืมแต่พลังงานก็ในแนวทางแก้ปัญหา
จะ แก้ปัญหา
นะอ่าเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรหลายๆอย่างก็จะคลี่คลาย
ห้าแปด แก้ปัญหา
อ่า
มันไม่ได้แปลว่าปัญหาจะคลี่คลายแต่มันแปลว่าอีปัญหาที่มันเยอะแยะอยู่เนี่ย
มีแนวทาง
อยู่ๆวิธีแก้ที่ไม่เคยมีบนโลกมาก่อนเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมา
อ่า ก็ปรากฏ อ่า
มันเลยทำให้ปัญหาที่คุณมีเนี่ยมันแก้ง่ายขึ้น
อ่า ดูทุกอย่างก็มีทางออกอ่า
อ่าประมาณนั้น
มีทางออก โอเคอันนี้คือคือเป็นแนวทางเบื้องต้นนะอ่า
อ่าโอเค เป็นแนวทางคร่าวๆยังไงก็ตามถ้าเกิดใครอยากรู้เคล็ดลับดีๆ
ส่วน อ่า
อะไรต่อไปอีกถึงบอกว่าอย่าลืมกด subscribe
อ่า แต่สิ่งที่จะดูได้ได้ตลอดเวลาคือช่องโหราวาร์ป
เออ โหเราวาร์ป
อ่าดูได้ตลอด
มีทุกอย่างที่คุณต้องรู้
อ่า
ถึงจะไม่อยากรู้แต่ต้องรู้
อ่ะ
<laughs> ประมาณ
<laughs> อันนี้คือดูดูได้ตลอดดูได้ตลอดฝากติดตามด้วย
ดูได้ตลอด ครับ ฝากติดตามด้วยคลิปหน้าจะเป็นอะไรที่น่าลุ้นอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม อืม อ่า สวัสดีครับ